หัวข้อนี้เป็นหัวข้อเรื่อง Action Script เพื่อการควบคุมการทำงานของ Movie Clip นะครับ เรามาดูตัวอย่างเลยนะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อเราเอาเมาส์ไป over ที่ปุ่มนะครับ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ละปุ่ม อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นดาว อันนี้เป็นห้าเหลี่ยมนะครับผม สังเกตว่า เมื่อเราเอาเมาส์ไป over แต่ละปุ่มก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่วงกลมนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าการใช้คำสั่งควบคุม Movie Clip นะครับ ซึ่งวงกลมตัวนี้เป็น Movie Clip นะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมจะปรับ property ของของ state ก่อนนะครับผม อันนี้ให้เป็น หกห้าศูนย์ นะครับ อันนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม ตกลงไปนะครับ แรกเรามาสร้าง background ก่อนนะครับ ครับผม ต่อมาเราก็มาสร้าง movie clip นะครับ ไปที่ insert นะครับ เลือก new symbol movie clip นะครับ อันนี้ใช้เป็นค่า default ที่กำหนดให้เลยนะครับ สร้างวงกลมมาหนึ่งอันนะครับ เลือกสีฟ้านะครับ กด alternate ค้างไว้นะครับ เพื่อจะได้สร้างจากจุดศูนย์กลางนะครับผม ไปที่เมนู Windows ครับ เลือก Color Mixer นะครับ ปรับ Alpha ให้อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ นะครับผม ยี่สิบ นะครับ ทำการ insert frame นะครับ ไปที่เฟรมที่ สี่สิบ นะครับผม insert frame ไปที่เฟรมที่ สี่สิบ new layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับ ขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับผม ไปที่เฟรมที่สองนะครับ คลิกขวา insert keyframe นะครับผม ให้ทำการล็อก layer layer ที่หนึ่งไว้ก่อนนะครับผม อันนี้ให้เป็นสีแดงนะครับ ที่เฟรมที่สองของ layer ที่สองนะครับ ให้สร้างวงกลมมาหนึ่งอันนะครับผม กลมมาหนึ่งอัน เดี๋ยวลบก่อนนะครับ ลบตั้งแต่เฟรมที่สามถึงเฟรมที่สี่สิบนะครับ คลิกขวา ครับผม remove frame นะครับ remove frame ไป นะครับ คลิกเฟรมที่สิบนะครับ คลิกขวา insert keyframe ครับผมไปที่ transform นะครับ ขยายรูปวงกลม หน่อยนะครับ เลือก tween นะครับ เป็นแบบ shape นะครับผม แบบ shape นะครับ ไปที่เฟรมที่สิบเอ็ดนะครับ คลิกขวา insert blank keyframe นะครับ สร้างสีเหลืองมาหนึ่งอันนะครับผม ครับ ไปที่เฟรมที่ ยี่สิบห้า นะครับ คลิกขวา insert keyframe ไปที่ tool นะครับ free transform นะครับ ขยาย ให้กว้างขึ้นนะครับ เลือก tween เป็น shape นะครับ ไปที่เฟรมที่ ยี่สิบหก นะครับ คลิกขวา insert blank keyframe นะครับ กด คลิกค้างไว้ตรง rectangle tool นะครับ ก็จะมี poly star อยู่นะครับ ไปที่ option นะครับ เลือกเป็น star นะครับผม โอเค สร้างดาวอันนึง ครับ คลิกขวา insert keyframe นะครับ ไปที่ free transform ขยายสักหน่อยนะครับ เลือก tween เป็น shape นะครับผม ให้ที่นี้ใส่ action script นะครับผมที่เฟรมแรก ลาก stop มานะครับ นะครับผมต่อมาเป็นเฟรมที่สิบนะครับ ลาก stop ลงมา เฟรมที่ยี่สิบห้าลาก stop ลงมานะครับ เฟรมที่สี่สิบ ลาก stop ลงมา ครับผมปิดไปนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม คราวนี้ไปที่เมนู Windows นะครับ เลือก Library นะครับ อันนี้เป็น Movie Clip ที่เราสร้างไว้นะครับ ลากมาที่ Stage นะครับ ตั้ง Instance Name นะครับ เป็น เอ็ม ซี หนึ่ง นะครับ เอ็ม ซี หนึ่ง นะครับผม ไปที่เมนู Windows นะครับ Common Library นะครับ Button นะครับ ในที่นี้คือปุ่มนี้เลือกตามสบายนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น Classic Button นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับผม ผมจะเลือกมาสามปุ่มนะครับ สามปุ่มนะครับ ทีนี้ผมจะการจะใส่ action ที่ปุ่มนะครับ ที่คลิกที่ปุ่มนะครับเลือก action นะครับผม ลากคำสั่ง go to ลงมานะครับ จะได้เป็นคำสั่ง go to นะครับผม เสร็จแล้ว ให้เพิ่มข้างหน้าไปนะครับ this นะครับ this dot mc หนึ่ง dot นะครับผม อันนี้ใส่เป็นเฟรมที่สองนะครับ ก็คือเข้าไปที่ movie clip เอ็ม ซี หนึ่ง ที่เราตั้งไว้นะครับเมื่อกี้ go to and play เฟรมที่สองนะครับผมทำการทดสอบดูนะครับ ฟับนะครับผม ในที่นี้ยังไม่ได้นะครับ กดถึงจะได้ครับ กดถึงจะได้ แต่ในคราวนี้เราต้องการให้มันเปลี่ยนแปลงนะครับผม Script Assistant นะครับ เลือกเป็น roll over นะครับ กด Ctrl Enter ดูนะครับ สังเกตว่าเราเอาเมาส์ไป over ก็จะทำงานนะครับผม กล้องก็จะขยายขึ้นนะครับ Windows เลือก Action นะครับ ลากคำสั่ง go to ลงมานะครับผม ติ๊กเป็น roll over นะครับ เพิ่มไปนะครับ this dot mc หนึ่ง dot นะครับผม ต่อมาเราก็มาดูเฟรมที่มีการเปลี่ยนแปลงเราทราบว่าคือเฟรมที่ สิบเอ็ด นะครับผม สิบเอ็ด เฟรมที่ สิบเอ็ด เราใส่ไปนะครับ เฟรมที่ สิบเอ็ด ปิดไป Ctrl Enter ดูนะครับ ฟับ สี่เหลี่ยมมีลักษณะขยายขึ้นนะครับ ต่อมาอีกปุ่มหนึ่งนะครับ Windows Action นะครับ Script Assistant นะครับ Go to and Play นะครับ เลือกเป็น Roll Over นะครับผม เพิ่มใส่ไปนะครับ D S I S this นะครับ dot mc หนึ่ง dot นะครับผม เข้าไปที่ Movie Clip นะครับทำการตรวจสอบนะครับ อันนี้เป็นเฟรมเท่าไหร่ยี่สิบหกนะครับ กลับมาที่ซีนที่หนึ่งนะครับ ซีนที่ ยี่สิบหก ใส่ ยี่สิบหก ไปครับกด Ctrl Enter ดูนะครับ ปั๊บเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นคำสั่งในการควบคุมการทำงานของ Movie Clip นะครับผม